ปลูกแบบนี้ก็ได้นะ สวัสดีครับทุกคนพาทุกคนมาแชร์ไอเดียปลูกแตงกวาในใน ขวดน้ำห้าลิตรนะฮะขวดน้ำห้าลิตรมันก็ไม่ใช่ไปแบบปลูกแบบคนขี้เกียจครับเป็นแตงกวาซ่อมครับผมเราปลูกข้าวโพดกินไว้แล้วนี่เราก็ตัดข้าวโพดออกไปใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้เราก็เหลือโคนเราก็ไม่ได้เอาโคนออกดูว่ามันจะปลูกเราก็ปลูกปลูกส่งๆเด็ดๆไปอย่างนั้นว่าไม่ได้คิดว่ามันจะได้กินได้อะไรไม่ได้หวังอะไรจากผลผลิตของมันครับทุกคนแต่ มันก็ได้กินก็ได้กินประมาณสามลูกนะฮะแถวนี้นะฮะ ลูกก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้กินครับผม คือมามาแชร์ว่าเราสามารถปลูกได้ครับปลูกได้ในขวดน้ำที่ปลูกพืชไว้ก่อนแล้วเราก็ปลูกแตงกวาตามไปครับบางคนก็ว่ามันจะติดเชื้อมันจะเป็นไวรัสอะไร มันก็ผมก็ลองปลูกใส่ดูครับเนี่ยมันก็ไม่เป็นครับทุกคนมันก็ไม่เป็นก็มาแชร์ไอเดีย แบบคนที่ไม่มีที่ปลูกอะไรหลายอย่างกินเองในต้องปลูกพื้นปลูกในขวดในถังในกระป๋องในอะไรก็ได้หมดคือพื้นที่วนเวียนปลูกในดินที่เราวนเวียนแต่เราก็ แค่รดน้ำเอาใจใส่เราก็ได้กินครับแนวทางครับทุกคน